โอ้ยเสียหัวเพื่อนแล้วหนึ่ง
บนสามเพื่อนบอกบนสาม ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไปเลยเออ ถ้าถ้ามันมาใช่ปะมันมันปาระเบิดมาเราก็จะตายคู่ไปเถอะ ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ แต่ละคน
เธอจัดการดิ
ส่วนใหญ่มันไม่แค้นไม่ค่อยตึงหรอก
เออ
เหมือนเราอะ
โอ้โหสองลูกสามลูกโอ้โหไอ้เชี่ยไม่ให้กูเดินแล้วมั้ง
เอตายสอง ตา มีใต้ใต้บันไดเอตัวหนึ่งอะ
ผมอยากจะเข้าไปพีกันหน่อยนะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างห้องดำตัวหนึ่ง
ตาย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 
ถังถัง
แล้วก็เชื่อมเชื่อมเบสมันตัวสุดท้าย
เอ้ย
เฮ้ยมันจะเฮ้ยอุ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 ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงก็ปาแม่นเกิน
โอ้ใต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 ้บันไดใต้บันไดเอ
ก็แปลปลาอะไร ปลากันเองเลย ไม่เข้าห้องดำแล้วดีกว่าวะเธอถมเอไหมเอ้ยถมบีไหม
ไปบีก็ได้
ปลาอัดห้องดำเลยอะ
ไปไปบีเลย เดี๋ยวกันตรงนี้ฮะ ไปแล้วมันไปบีกันแล้ว
โอ้เต็มกูบอกเลยเต็ม โอ้สามตัวโถมมาแล้ว
อ้าวระเบิดไฟอีกแล้วโอ้มึงปาเก่งจังวะ
จบตามมันจบตามมัน
ชนะแล้ว สวยสวย
เข้าไปแจมด้วยอาจจะแพ้ก็ได้นะเมื่อกี้
<laughs> ไม่แพ้หรอก
มันปาระเบิดไฟกันเก่งจังอะ
นอกจากวิ่งเข้ากลาง
กำลังคิดอยู่เนี่ย เว้ยดำน้ำ
ตายตายตาย
ไล่หลังกูมาเลย
เข้ามาเอสองตัวแล้ว สวย
ว้าเหี้ยตัวนึงเหรออ้าวตกใจเพื่อน
เพื่อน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 
เจอเพื่อนแล้วหนึ่ง
วาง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 
เธอพูดไม่ปลอดภัย
ทางเข้า
สวย เบ็ดแล้วเบ็ดแล้ว
ว่าเอาวะ
ว้าวเอาวะ
มันพูดตามเขาอะเธอ
<laughs>
มีอะไรยัดเข้าห้องดำให้หมด
โยนทุกอย่างเดี๋ยวโยนตัวเองเข้าไปด้วย
เออ ปีนขึ้นไปเดี๋ยวพี่โคให้ปีนขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวการฝั่งนี้ให้ การการกันห้องมืดด้วยนะ
ตัว
ไม่มีอะไรโยนแล้วอะโยนที่ตัวจับเข้าไปได้ไหมอะ
จะอยู่ห้อง
บนสามเพื่อนบอกบนสาม ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยบอมตก
สวยสวยระเบิดตรงไหนอะ
บน
ตกข้างบนครับ
อ่ะเฝ้าระเบิดเลย
อ่าขึ้นมาเก็บระเบิดครับ
ตาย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  เฝ้าระเบิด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 
ขึ้นไปเรียงกันอะสี่คนไป
ไป เก็บระเบิดวางเองเลย
สามดิ คนละมุมเลยเออเธอนั่งคู่กับเขาเนี่ย
ถ้าถ้ามันมาใช่ปะมันมันปาระเบิดมาเราก็จะตายคู่ไปเถอะ
ไม่ตายหรอกเขาจะดวงดีเขาจะรอด
เอ้ยแต่เขาตาย
มาแล้วมาแล้ว สีเทามาแล้ว สีเทาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างใต้ตีน
เออ
สาวเสียงดังไปเดี๋ยวมันได้ยิน
เร็วดิรออยู่อ่ะ
นั่นนะพี่กระสุนร้อนแต่ไกลน่ะ
เออ
มันบอกเอกูเล่นไม่ได้แล้วไปบีดีกว่า
โอ้โหไอ้เด็กเหี้ย
อ้าเธอมาเร็วมากมันมาเร็วมาก ยาวทางยาว
เอบี
ห้องห้องดำตัวหนึ่ง
แล้วห้องน้ำอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยเต็มเลยทางยาว
บีเหงาบีเหงาบีเหงามาก
มาเอเลยทางยาวเอสองตัวยันเร็วนะ อ้าวที่ไม่มีใครอยู่ห้องเอเลยเหรอวะ
โอ้โห เอเข้าไปหมดแล้ว
เห็นอนาคตปะเนี่ย
คอคอเล่คอคอเล่
ใช่ก็ทีแม่งเอ้ยปัน
โอ้ยเสียหัวเพื่อนแล้วหนึ่ง นะเธอ
โอ้โห
ไปแยกย้ายพี่ไปเจอกันนู่นเลย
ไป
แยกย้ายเลย
ไปเลยเออ
เครียดแล้วนะ อ่าพี่สาวไม่มีปืนเหรอพี่
อ้าวไอ้เหี้ยเหลือใครเนี่ย
เหลือแล้ว
เออหมดแล้วหมดแล้วเธอหมดแล้วหมดแล้วกู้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 เออ
เอาปืนเลยมาทำไมพี่สาวถึงความจะตีมันอ่ะ
ไม่ได้มันมันมันกลัวปืนยิงไม่ตายไม่ใช่อะไร
กลัวลูกด้านนะ
เออ กลัวแบบยิงแล้วมันรู้ตัววิ่งไปดีกว่า
มีมาหัวไม่มีมาหัวไม่มีขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
บีวางบีแน่นอนวางบีแน่นอนพี่
ตายตายตาย
วางแล้ววางแล้ว
มาครับมาครับ เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ไอ้โดดไม่ไปวะ
ช่วยกูหน่อย
ในบอมอีกตัวนึงในบอมอีกตัวนึงในบอมอีกตัวนึง
ช่วยกูแน่
สวยสวยสวย
เนี่ย
เอาว่ะ
แม่งตอนแรกก็มาคนเดียว
อ้าวจบแล้วเหรออะไรวะ
จบแล้ว
อันเนี้ยเมื่อกี้
<laughs>